มาถึงช่วงนี้นะฮะ ต้นเข้ามาอยู่ในบริเวณของโรงแรมและก็เข้ามาอยู่ในส่วนของครัวเมซอนด้วยแต่ที่ขาดไม่ได้นะครับเราต้องมาพูดคุยกับหนึ่งคนสำคัญนะครับซึ่งท่านเป็น รองประธานกรรมการผู้จัดการนะครับนั่นก็คือ คุณพินทิพย์ชัยคณารกุลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขอเรียกสั้นๆว่าซออ้วนละกัน
ค่ะ
นะครับเราจะมาพูดถึงตัวของเรื่องราวของโรงแรมกันก่อนจะไปถึงเรื่องอาหารเพราะที่นี่คือไหมไทยและตอนนี้เรา renovate เรียบร้อยเสร็จเป็นเอ็มแกรน
เป็นเอ็มแกรน
นะครับซึ่งมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
เปลี่ยนทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยคือใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมดหรือทำใหม่หมดเลย
ของเก่าไม่มีเหลือ
ค่ะ
ซื้อใส่ใหม่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ห้องใหม่หมดเลย
บิ้วใหม่ เรียกว่าไม่ข้างในก็ไม่เหลือเค้าโครงเดิมแล้ว
ค่ะ ไม่เหลือแล้ว <laughs> ทำใหม่หมดดีไซน์ใหม่หมด
ใหม่หมดทุกอย่างแอร์เอยเตียงนอนห้องดงห้องน้ำ
ใหม่หมดเลือกเองทุกอย่าง
เลือกเองทุกอย่างเลย
<laughs> เลือกแม้แต่ผ้าปูที่นอนไหน
เพราะว่ายังหลายๆคนยังติดภาพของคำว่าไหมไทยกันอยู่
ก็ต้องลองเข้าไปดูในเว็บ <laughs> เพราะว่าเราใหม่ทุกอย่างเราไม่ใช่ภาพพจน์เก่าแล้ว
อืมนะครับ
เราถึงเปลี่ยนชื่อจากไหมไทยเป็นเอ็มแกรนเพื่อคนจะได้ไม่ติดภาพไหมไทย
ครับ อืมนะครับ
เก่า
แล้วว่าหลายๆคนก็คือเพราะว่าไหมไทยคือโรงแรมเก่าแก่ของร้อยเอ็ด
<laughs> ใช่ค่ะโรงแรมแรกๆกับเพื่อนเลย
นานมาก ใช่นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยากจะรู้ว่า M Grand มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างรูปลักษณ์ภายในนะฮะภายนอกซึ่งสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์นะครับ M Grand Hotel นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ Facebook M Grand
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการสั่งจองต่างๆก็สามารถสั่งจองผ่าน
ผ่าน
Agoda หรือจะเป็น
ค่ะ
Booking ต่างๆนะครับเข้าไปได้เลยก็สามารถสั่งจองได้เช่นเดียวกัน
ที่ .com
นะฮะมาถึงตรงนี้ดีกว่าพอในเรื่องของการบริการของโรงแรมด้วยตอนนี้ที่โรงแรมมีบริการในส่วนอะไรบ้างครับ
อาหารมีอาหารห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมแล้วก็ห้องพัก
มีห้องพักเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว เรื่องของเมื่อก่อนคนเขาจะติดในเรื่องของการเต้นลีลาศ ที่นี่ยังมีมันยังมีเหมือนเดิมไหม
ลีลาศ เรายังมีเพียงแต่ว่าตอนนี้เราติดโควิด
ยังติดโควิด
เราค่ะ เรายังมีลีลาศอยู่ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
ค่ะวันศุกร์ก็จะเป็นโฟกซองวันเสาร์ก็จะเป็นลีลาศ
อ๋อ อันนี้แฟนคลับของอดีตไหมไทยนะฮะจำไว้นะจะมีศุกร์กับเสาร์แต่เนื่องสภาวะของโควิด -19 เองนะครับเราก็เลยต้อง
ใช่ค่ะก็เลยเงียบไปหน่อย
ปิดไปก่อนนะฮะให้แบบว่าเรา
ค่ะ แต่โรงแรมก็ยังเปิดตลอด
ยังเปิดเหมือนเดิมนะครับยังต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ ผ่านไปผ่านมานะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของครัวเมซองกันดีกว่าซึ่งอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะนี้มันเป็นเซตอะไรยังไงบ้างครับ
มันเป็นเซตอาหารที่ เรา จัดสำหรับที่ต้องการกินเป็นเซตโดยที่5 อย่าง 500เองอย่างเงี้ย
5 อย่าง 500มีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมี ปลากระพงราดพริก เราราดเลยไหม
อันนี้ อ๋ออันนี้คือปลากระพงแล้วก็คือนี้น้ำพริกที่เราจะใช้ราด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่คือหนึ่งเมนูอีกเมนูต่อไปคืออะไรครับ
ก็ไส้กรอก
อันนี้เป็นไส้กรอกอีสาน
ค่ะ แล้วก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนี่ก็เราก็จะคัดสรรไส้กรอกที่อร่อยที่สุดในร้อยเอ็ด
อ่า ครับ
อันนี้ก็จะ เนื้อนุ่มเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
อ่าฮะ
ราดพริก
นะครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บค่ะรสจี๊ดจ๊าดดีค่ะ
ต้มแซ่บนั่นจะเป็นซี่โครงหมู
ต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะต้มแซ่บกระดูกหมู
นะฮะแล้วมีอะไรอีกเพิ่มเข้าไป
ก็จะมีลาบไก่
มีลาบไก่
เพิ่มเข้ามา
ครับ
แล้วก็
จะเป็นอะไรที่เป็นเซต5อย่างคะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
อันนี้คือ5อย่างที่จะส่งให้ลูกค้าใน
5 อย่างคือ 500
ราคา500 บาท
ค่ะ
อันนี้เป็นการ Delivery ส่งหรือว่าทานที่ในที่ครัวเมซองเลย
มาทานที่นี่จะสะดวกกว่าแต่ถ้าให้ทำส่งเราก็ทำส่งเรามี
ครับ
Delivery ด้วย
อืม
โดยติดต่อที่ 043511038
นะครับ
แล้วก็ 061 021 4848 ค่ะ
อ่าฮะเบอร์ขึ้นด้านล่างหน้าจอถ้าสำหรับใครที่อยากจะสั่งนะฮะอาหารที่เป็นเซตแบบนี้เป็นอาหารจากทางโรงแรมในของครัวเมซองเอง
ใช่
นะครับ
แล้ว
ส่วนข้างหน้าเรานี่น่าจะเป็นอาหารกล่อง
เราก็ยังมีอาหารกล่องด้วยค่ะ
ครับกล่องอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
กล่องอย่างนี้50 บาทค่ะ
50 บาท
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นข้าวกระเพรา
ข้าวกะเพราผัดพริก อาจจะมีไข่ดาวด้วยถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มแล้วก็ข้าวผัดพริกหมูพริกหมูพริกไก่
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นทั้งหมูทั้งไก่ได้ค่ะกะเพรา
ได้ทุกเนื้อทุกชนิดนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวผัดหมู
ค่ะ ข้าวผัดหมู
นะครับถ้าเพิ่มไข่เข้าไปนี่ก็จะอยู่ประมาณกี่บาทฮะ
เพิ่มอีก10 บาท
อีก10 บาท
ค่ะ
นะฮะก็สามารถสั่งได้ก็รวมแล้วกล่อง
อันนี้ ห้ากล่องแถมหนึ่งนะคะ
สั่ง5กล่อง
ค่ะ
แบบนี้แถม1 กล่อง
แถมหนึ่ง สำหรับหน่วยราชการที่ออกมาทานไม่สะดวกอะไรเงี้ย สั่งไป 5 กล่องเราแถมหนึ่ง
อืม นะครับอันนี้เป็นโปรแบบว่าเรียกว่าเป็นโปรบรรเทาทุกข์โควิด -19 นะครับ
ค่ะบรรเทาทุกข์โควิด ช่วงโควิดจะรายการพวกนี้จะขายดีค่ะ
อืมครับซึ่งจริงๆเราสามารถสั่งผ่าน foodpanda ด้วยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะฟู้ดแพนด้า
ครับเพราะเห็นโลโก้ติดไว้ที่ประตู
ฟู้ดแพนด้าก็มีค่ะ
อืมอันนี้ก็สำหรับใครที่สะดวกที่จะ ผ่านการสั่งช่องทางไหนเนี่ยนะฮะก็สามารถสั่งกันได้หรือจะมาสั่งที่โรงแรมหรือโทรโรงแรมที่บอกไปแล้ว
ค่ะโทรสั่งที่แล้วก็คือเบอร์ที่บอก แล้วก็สามารถส่ง
อืม
Delivery ถึงบ้านได้ค่ะ
ครับส่วนเมนูอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้มีไหมครับ
นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีอีก หลายเมนูมากเลย
เพราะว่าเผื่อลูกค้าที่กำลังดูต้นเครื่องอยู่เนี่ยอยากรู้ว่ามีเมนูอะไรที่จะสั่งนอกเหนือจากนี้บ้างไหมครับ
ผัดซีอิ๊วผัดราดน่องราดหน้ามีหมดค่ะ <laughs> ค่ะมีหลายอย่าง
มีหมดเลย เอาเป็นว่าคืออยากจะทานเมนูไหนก็ให้โทรมา
มีหมดอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่มาแสดงให้ดูค่ะ
อืมโอเคโอเคอันนี้คือเป็นหนึ่งส่วนนะครับสำหรับ
ค่ะ
ที่คุณอยากจะสั่งผ่านครัวเมซองในโรงแรมเอ็มแกรนนะฮะแล้วเมนูอื่นๆนะฮะก็จะมีพวกส้มตำปูปลาร้าแกงอ่อมหมูนะครับที่
ใช่ค่ะ ปลาทับทิมนึ่งแจ่ว
โอ้โหนะฮะ น่าทานอันนี้คือแบบครัวเมซองนี่อาหารส่วนมากจะเป็นเมนูอาหารอีสานหรืออาหารแบบว่าฟิวชั่นรวมต่างๆครับ
อาหารอีสานเป็นส่วนมาก
ส่วนมากเป็นอาหารอีสาน
ค่ะ
ใครอยากทานอาหารอีสานคิดถึงครัวเมซองของโรงแรมเมืองแกรนไว้นะครับราคาไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดนะ
ก็ยัง ส้มตำ ส้มตำตำถั่วตำแตงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีค่ะอร่อยด้วย
โอเค นะฮะซออ้วนแบบว่าการันตีขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
ส้มตำหมูกรอบตำแตงไข่ต้มอะไรเงี้ย
อื
อันนี้ก็ขายดีค่ะ
ม โอเคครับงั้นเอาเป็นว่าถ้านึกถึงความอร่อยนั่งทานตากแอร์เย็นๆหรือจะสั่งทานกลับบ้านคิดถึงครัวเมซองของโรงแรมเอ็มแกรนไว้แล้วกันนะครับ